สองจุดหนึ่ง
อย่าเพิ่งกดมีนายเพิ่งกดโอเคสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากันในช่องเพชรวิชา
อืม
Channel ใช่ไหม
ใช
วันนี้เราจะเล่นอีกแล้ววันนี้ลงคลิปให้รัวๆไปเลยให้เยอะๆเลย
่
โอเครอบนี้
เออ
เราก็ลงไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่ายังโหลดไม่เสร็จ แต่เข้าเสร็จแล้วก็บอกเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านที่สามกับสี่กันนะคะไปดูกันเลยโอ้โห
เออ
สวยแล้วการ์ดหมดแท้ มันยังมันยังกันเยอะเลยดูกันเลยแล้ว
เอ้ยเออ
โอเค แถวนี้มีแกลเลอรี่อยู่เราไปที่แกลเลอรี่กันเถอะ
อันนี้ลองดูสิ
โอเคทุกคนรอบนี้เราต้องอาหาทางออกแต่
ฮัลโหล พี่นิด
นี่นะ ตอนนี้เราได้ชวนมีนามาเล่นด้วยกันนะคะ
ใช่ จริงด้วยคือเป็นพิกรี่
โอเค
ใช่ ทำไงดีทำไงดีต้องแอบและต้องแอบแอบแอบ
มีนาไม่ต้องแอบหรอกพี่นิดไม่เดินพี่นิดไม่เดิน
โอเคพี่ไม่เดิน
แต่ห้ามไปหาพี่นิดนะเพราะไม่งั้นมีนาตายแน่ๆเลย
พี่ไม่เดินใช่ไหม
ไม่เดินมีนาหากุญแจไป
เอามาให้ดีกว่า ประตูให้เปิดดิ เปิดที่ไหนดิ
นาเปิดเอง
อืม แมวไม่เปิดละ
อ้าว What?
มี
ในนี้ไม่มีอะไรนะคะทุกคน ต่อไป เว้ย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  What?
อะไรเหรอ
ชึบโอ้ยมาผิดกุญแจเราต้องเอากุญแจสีฟ้ามาไม่ใช่เหรอ โอเค
พี่กี้จะเกิดแล้ว
เปิด Piggy เกิดตั้งนานแล้ว
อ่า นี่กี้ไหนอ่ะในตรงเนี้ยนี่ มาเป็นหุ่นยนต์เลยนะคะ หรือหุ่นยนต์
เกิดอะไรขึ้นนะทุกคนทำไมค้าง อ๋อไม่ค้างไง
ทำไมเวลาเวลามันค้างอ่ะไหนไม่หนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกันมีนาแต่ที่รู้คือตอนนี้เราได้กุญแจสีเขียวมาแล้วนะคะ โอเคเปิดประตูค้างเน็ต
อ่ะนะคะนะป๊า
อ้าว เวลาทุกคน มีนาปัก
เราก็จะตายเป็นวิญญาณนะเล่ ก็เหลือแค่พี่กาคนเดียว
เราเราไม่เหรอ
นะปังเราก็ต้องตาย ทำไมต้องปักด้วยเนี่ย
เฮ้ยน่าอยากโกรธสิน่าเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ แบบนี้มันก็เลยเป็นแบบนั้นไง โอ้โหทุกคนเรายังกดไม่ได้นะ
การ์ดเกมปะ
มาทำไมมันต้องมา เน็ตไม่ดีตอนนี้ด้วยทุกคนงงมากเลย ทำไมวันนี้ต้องเน็ตไม่ดีอ่ะ เอา กด กดไม่ได้เลย
มาที ไม่น่าตายแล้ว
อ้าว What the ข้างเป็นอะไรกันเนี่ยทุกคนตัวเลยแล้วอ้าวได้แล้ว
มาทีได้แหละ
เดี๋ยวโทษนี่นะ
พี่ก้าคงไม่ได้เป็นไรเนี่ยอ่านให้หน่อย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะมินะแต่ที่รู้คือตอนนี้พี่ได้ปัจเจแล้วแต่ที่สุดพี่
ไม่เป็นของพี่กระเป็นแบบนี้
อืมไม่ต้องถาม
พอยินปุ๊บ หาจริง
ตอนนี้ก็ไม่ค้างนะคะทุกคน โอเคเอาไป เราได้กุญแจเหลืองมาไม่เอาดีกว่า
เราเล่น
เราจะได้กุญแจสีส้มมาแล้ว
เราก็จะเข้า
เจมินาตายไปแล้ว
เจอที่น้องเกิด ว่า จะโตลง ไปแล้ว ถ้ากลายเป็นวิญญาณไปแล้วพี่กา ถ้ากลายบินเยินเห็นไหมวิญญาณตามหลัง บินเยินบินเยิน บินเยิน
ทุกคนตอนนี้มินาได้เกิดชาติใหม่แล้วนะ กลายเป็นวิญญาณแทน <laughs> โอเคตอนนี้เราได้อันนี้มาแล้วนะมันเป็น
เฮ้ยเฮ้ยมาที่ไหนเอ่ย
สะพาน
มาที่ไหนกันแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาที่ไหน
โอเค
ทำไมตัวฉันสีอ่อนจังเลย
อ้าว ไม่มีอะไรเลย แสดงว่าน่าจะอยู่ข้างล่างปัดท้อ เราออกกันได้ด้วย
เอา ใครมีครบแล้วเหรอเนี่ยไดโนเสาร์
โอเคเราออกกันได้แล้วทุกคน เข้าเรื่องกัน
นี่ก็นี่นะออกไปแล้ว
พวกเขาก็แค่เออมีนั่งเงียบก่อน
ทาง ออก
พวกเราเออพวกเราจะมาอะไรกันดี ฉันไม่รู้เราจะทำยังไงกันดีอ่ะสิ
โอเคแหละ ตอนนี้เรียนมารถว่านะจ๊ะไอ้ทำไมเอ็นเอ็ดอ่ะ เนี่ย
ไม่รู้วิดาพี่ไม่รู้ทุกอย่าง ห้ามพูด เออฉันคิดว่า
เขาที่บอนนี่จะติดเชื้อ
อ้าวมีนาโคตรอีกแล้ว
มาคุยกับตัวเอง
อืมแต่พูดพูดแบบเงียบๆอ่ะ โอเคโอเค
ที่บอนนี่จะติดเชื้อ
โอเคโอเคเอามันมันยาวจังเลยครับ
โอ้อะไรที่นี่โอเคจัดไป
พูด ดีมากทีนี้เราก็จะสามารถหาที่ปลอดภัยและอาไปกันนะ
อืม เราติดเชื้ออยู่นะ เราติดเชื้อที่ว่าจะได้หรอ
ซาวอะไรแผนแผน ดูเหมือนกับแผนเลยนะ
ติดเชื้อติดเชื้อ เพื่อนเราติดเชื้อนะ
โอ
ได้ผีเยอะเหรอ
เค
แล้วใครเป็น
เดี๋ยวก็ชนะมาแล้วนะคะด่านที่สาม
พี่นิดเป็นอีกกี้ฮิวฮิว
ทีนี้เป็นพระเจ้าครับ พระเจ้ามาเกิด
พี่นิดเป็นพระเจ้า ที่น่ามีดอกกลีด้วยเท่ๆดอกกลี
สี่ปีต่อมาพระเจ้าสี่วินี่หว่า ฉันคิดว่าปีศาจพวกนั้นคือเพื่อนของเราคิดได้ยังไง ฉันคิดว่าพวกเราควรจะพักผ่อนกันแป๊บหนึ่งนะ น้อง
เฮ้ยเสียงอะไร
ด็อกกี้เปลี่ยนแปลงไป
ดอกกลีหาย พี่นาได้กุญแจเหลือง
อีนาพี่ อ้าว
อ่ะกัด
มีนา ปัดโถด้วยว่ากุญแจแดงเพราะพี่ไม่อยากกุญแจเหลืองเพราะว่าเรือยังไม่พร้อม อ้าว ทำไม่ได้ด้วย โอเคตอนนี้เราได้กุญแจส้มแล้วนะ
เออจับกุญแจเหลืองแทนนะ
มีนาพี่ได้ครบเพลิง
พี่กิ๊กกลิ้ว เจดอกกลี้อ่ะ
ระวัง มีนาระวังด็อกกี้มากกว่า มีนาควรระวังด็อกกี้นะเพราะว่าพี่นิดไม่ทำอะไรกับเรา เอา
พี่กี้อยู่กับพี่กาดโอ้ยด็อกกี้ตามไปมันบอกว่าอะไร
ไม่รู้ไม่รู้
ว่าอะไรดีอาซื้ออาชิกะดิกะตุกะตะกะติกะตุกะกะไอสีอาซุ บอกนายบุซัว เอ้ย
ตอนนี้เราได้ชบเจอกับด็อกกี้นะ
ก็เจเหลืองอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่นายเอากุญแจสีฟ้าแทนหน่อย
โอเค
โอเคเราจะรวมกันเป็นทีมหนึ่งเดียวกันครับ
อึบอึบอึบ ได้กุญแจฟ้าแล้ว
คือเขาอัปเดตไปมีลงศพด้วยอะคือชอบมากเลยลงศพ
เราก็ชอบลุงชอบ
อ่ะเวลาค้างค่ะ
เฮ้ย เจอพี่นิด พี่นิดตรงนี้ มีจ็อกกี้ไหม ดีดีดีไม่มีเอ้ยตรงนี้มี มีข้อมูลไว้ช่วยแบบต้องเอากุญแจเหลืองน่ะ
มีนา ทำอะไรอยู่ โอเคตอน เออทุกคนคะ มีนาพี่ได้ค้อนมาแล้วทุบกันมาทุบกันมาทุบกัน โอเค ตอนนี้เราได้ค้อนมาแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเราต้องไปเอาคบเพลิงรอบหนึ่ง
หาพอแล้ว ที่มาหานาไปแล้ว ไม่ไปหาทีแล้วตายไปไม่ได้
ต่อไปให้เราไปหาคบเพลิงนะ ตรงที่เราไปนะ
ไหน
มีนะทำอะไรอยู่
กูจะเหลืองอ่ะ
มีนะไม่ต้องเอากุญแจเหลืองเราตรงนั้นมาอันตราย มาอันตรายตามพี่มาดีกว่ามีนามีนามีนาระวังระวังไอ้ด็อกกี้มาด็อกกี้มา มีนาหนีไป
ไม่เอาที่นี้แล้วไปเลย
โอเค ตอนนี้เราได้คบเพลิงมาแล้วนะคะ
มีไปแล้วนี่ต้องการกุญแจฟ้าไหมคะ
โอเคเราก็อะไร โอเค ตอนนี้เราได้กุญแจสีขาวแล้วนะทุกคน
มีค้อนมีค้อน
ไม่เอาคอนะ
ยังเรียกค้อน
เดี๋ยวเจอด็อกกี้นะ
หา
เราจะรอให้ด็อกกี้เดินไปมานะคะ
เดี๋ยวค่ะพี่นา มาหานาดีกว่า ที่นี่มือมืดขนาดนี้ สวยมาสว่างเลย
พี่คิดว่าทำไม่ได้หรอมั้ง
เราที่ไม่อยู่เราที่มาสว่าง ก็ได้เห็นแล้วว่า
ตอนนี้เราต้องตามหากุญแจเหลืองนะคะ
เฮ้ยด็อกกี้
ไม่มี
ตามนาเรียน ด็อกกี้เดินช้า ไปแล้วไปอยู่กับ ไปอยู่กับด็อกกี้แล้วไปแล้ว ที่กำลังไปแล้วไปอยู่กับด็อกกี้แล้ว พี่เจอแล้ว
อืม
เดี๋ยวถ้าได้คุณได้ขาวไปเลย
แต่ยังเปิดทางไม่ได้ ตอนนี้พี่ต้องตามหาคน
ตายแล้ว ทำอะไร
ตอนนี้เรากำลังสับสนนะคะ เดี๋ยวพี่มองมากเลยใครเอากุญแจเหลืองไป
นี่กินเอาไปแล้วตรงนี้แล้วก็ไปเจฟ้า เฮ้ยนะตรงนี้ต้องการปาตี
อ๋อ ใช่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 
ของพี่นายอยู่ไงต้อง
ตอนนี้พี่เจอกุญแจเหลืองแล้วเพราะว่ากุญแจเหลืองเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะมีนา เพราะว่ามันคือ กุญแจเหลืองจะทำให้เราได้ปัจเจยังไงล่ะ
เราจะกุญแจขาวเหรอ ไม่น่าจะกุญแจขาวไว้
มีนามีกุญแจสีฟ้าหรือเปล่า
อืม
มาหน่อย
มาหาอยู่อ่ะ ที่พี่กีต้อง อยู่ตรงไหนเฮ้ยมันจะกุญแจ มาไปเลย
อ๋อมีนาเจอมีนานะ
ด้วย มาขายแล้ว
รอดีมาก เอาเราแป๊บหนึ่งนะไปรอที่ประตูทางออก ระวังไอ้ด็อกกี้ด้วยเพราะด็อกกี้มันยังเดินแถวนั้นได้ โอเคเราก็แค่ทำตรงนี้นะทุกคน
เราแค่แค่กับพักทองอยู่
เวลามันจะนั่งหน่อยคะตรงที่ว่า
เจฟ้าอ่อนลอย
เออเราหา
เจฟ้าเรา
มีนาไปที่ประตูทางออก
ไปแล้วนะออกแล้ว
เราออกได้แล้วทุกคนเย้
นี่ที่สุดแล้วก็จับที่นี่ได้เลยนะเพื่อเอามาก่อนนะสีนาเร็วเนี่ย เสียงอะไร
เออสวัสดีมีใครอยู่ที่นั่นไหม
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ใครต้องการความช่วยเหลือแล้วเนี่ย
อีที่สุดเราก็รอดเกือบจะมีชัตเตอร์สอง เรากดเพลย์แล้ว
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย